หลังมีมีการอินฟิตี้ครับมาทดสอบปืนนะครับเป็นปืนอัดลมชักยิงนะครับผมให้กับคุณพี่ถาวรน,นะฮะที่สั่งมาในลน์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์801911โมเดลนะครับจากค่ายเคดวซนะตัวนี้ลูกหมดค้างสไลดไ์ด้นะครับผมมีระบบนกสับนะครับเซฟตี้เข้าเซฟกดไกลกดหลังอ่อนปืนไม่ทํางานนะฮะเซฟลงกดไกลปืนไม่ทํางานต้องเหนี่ยวไกลนะครับ นีปืนถึงจะทำงานนะแล้วก็จะมีระบบแขวนสไลด์นะครับทางสไลด์ได้อ่าวิธีปลดสไลด์ก็คือการกดตรงนี้นะครับอ่าดแม็กกาซีนออกมาถึงจะปลดสไลด์ได้นะครับแล้วก็จะมีเซฟตี้อีกหนึ่งจุดนะครับถ้าเราไม่ใส่แม็กกาซีนนะไม่สามารถเหนี่ยวไกดได้นะครับผมมันต้องมีแม็กกาซีนอยู่ในตัวปืนถึงจะสามารถเหนี่ยวไกดได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบยิงนะครับด้วยลูกกระสุน0.20กรัมนะฮะอ่าวิธีใช้งานก็นกแนะนําต้องมีสปีดโรดเดอร์นะครับจะใช้งานง่ายแล ลงมาสุดเลยนะครับมันจะมีตัวที่ว่าพักตัวด้านลูกนะครับตัวนี้แล้วก็หยอดกระสุนลงไปตรงช่องนี้หยอดลงไปนะครับผมใช้สปีดโหลดเดร์อย่างนี้นะครับมันจะโหลดได้ง่ายประมาณนี้นะครับแล้วก็โหลดแมกกาซีนเข้าไปปึ๊บขึ้นลำนัดแรกมันจะฟรีนะครับผมแบบนี้เป็นระบบของเขาเดี๋ยวลองไปเทสยิงกันนะครับผมนี่นะฮะเล็ยิง โอเคลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับผมอ่าก็ยิงกระป๋องได้ประมาณนี้นะฮะดาเคลียร์ปืนก็เหนียวกล่างนี้นะครับมันจะเหลืออีกหนึ่งนัดสุดท้ายนี่นะครับผมโอเคครับช่องทางติดต่อสแกน QR code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ